สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ นี่ วันนี้พาเด็กน้อยตัวดำลุยงานทั้งวันเลยครับงานเยอะมาก หิวข้าวครับ ตอนนี้ก็นี่ กินตูดครับท่านผู้ชม
เอ้ยตู
กินตูดครับนี่ ไก่ย่างครับ นี่ครับโอ้เด็กน้อยตัวดำหิวแรงไหนนี่เขาพี่เขาอีก มีเงาะด้วยครับใส่เงาะหน่อย มีอาหารข้าวหวานนี่ครับเงาะสดๆจากสวนครับ
3 โลครับ
นี่ครับ
สดๆจากรถ
จากทำไมถึงว่าจากสวนวิ่งสวนกันกับรถขายเงาะครับ
จากรถ
<laughs> จากรถครับ ตอนนี้เด็กน้อยหิวมากเลย สงสารเด็กน้อยครับนี่ ดูอะ
แซ่บพี่น้อง
ใช่ปะไง
เออ
กินข้าวท่านผู้ชม กินตูดครับนี่ตูดครับ ตัวนี้ครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวอร่อย ดูเด็กน้อย ใช่ปะเนี่ย
บรรยากาศดีครับ
ข้างทางครับบรรยากาศข้างทาง วันนี้หมาน วันนี้ สีงานครับวันนี้หมาน อร่อยมากท่านผู้ชม เด็กน้อยบอกเกือบไม่รอดครับหิวข้าว แม่ค้าไก่ก็สวยนะพี่น้อง ย่างไก่ได้สวยอีก
ใจก็ดี
ใจก็ดี มีแต่เด็กน้อยแหละครับไม่ดี เฮ้ย เด็กน้อยตัวดำคือแสบแต่เนาะ
แบบนี้พี่น้อง
นี่ครับ กินข้าวครับเดี๋ยวไปลุยงานต่อครับ
โอ้
สุดมากครับผม เนี่ย
ไม่ขาดงาน
ตอนนี้เราจอดกินข้าวอยู่ที่ ป่าสนครับ ป่าสน2 ใบครับผม
แต่ไก่ย่างเราไม่ได้ซื้อเยอะ
แต่ก็ย่างซื้อจากที่อื่นครับ
พูดไปพูดมาผมเริ่มอิ่มแล้วครับ มีแต่เนื้อครับพี่น้อง
ไอ้เนื้อ ไก่ไม่ได้กระดูกมีแต่เนื้อบ้าบอ ใช้เนื้อใช้เนื้อ ใส่เนื้อ
ตอนนี้เนื้อเนี่ยเขาไม่กินหรอครับเป็นโรค
เนื้อยังหึงวะ เนื้อข้วยกินได้ นี่ครับ อร่อยครับผู้ชมอร่อยมาก แซ่บอีหลี แซ่บครับแซ่บ อิ่มเลยว่ะ
บ่แซ่บยังไงกินไปหน่อยยังไง เขา
งับไก่
แม่ค้ากินไก่ใส่หยังเนาะกินแล้วหูจะอิ่ม
หมูห้าวเนี่ยวาสนาไก่โครง โครงไก่
ว่าซะ
เอา ถ้ากินโครงไก่ประมาณเหนือตัวมัน อร่อยครับผู้ชม
แบบดิ เนี่ย บ่ได้อยู่กับบ่าวขาวหรือบ่ได้อยู่กับพี่จ้าเด้อ
อย่าว่าแต่เด็กน้อยหิวเลยครับช่างเขียวก็หิวเหมือนกันครับ หิวน้ำลิ้นจี่
แม่นบ่เห็นออกมามึงเห็นดูจำ
พี่น้องเชื่อไหมนี่เด็กอายุ23 <laughs> ซ้ำอายุ12ใช่ไหมให้ประชาชนมึง
ต้องมึงเออมา
ให้น้ำนะ กินน้ำครับผู้ชม สุดนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะพาเดินทางต่อครับ เป้าหมายต่อไปอำเภอสีขอ เดินทางครับจุดจวด
อิ่มแล้วครับแต่ก็ยังกิน
กินเงาะครับโอ้ย นี่ครับเงาะ กินเงาะพี่น้อง อร่อยมากครับ อู้หวาน เงาะบุรีรัมย์
เงาะสุรินทร์
เงาะสุรินทร์บอกเงาะสุรินทร์ครับ เงาะศรีสะเกษเลยซื้อศรีสะเกษบอก
ซื้อแล้วกินอยู่ศรีสะเกษเด้อเงาะศรีสะเกษ
เด็กน้อยตัวดำ แต่หัวใจไม่ดำ
ไก่ปลาเลยครับผมกินไก่ปลา
กินใส่กินจะป้า
ปลา
สุดจัดไปน้อง สู้เขาให้นาย
อิ่มนะ
โอ้กินเหมือนกัน กินเงาะเอาเลย เอ้าเงาะเน่า
พวกไก่ย่างเขาเสียบนี่ เอาใจปิ่งว่าไม่หาย
นี่ครับ นี่มั้ย
กินละ
กินเงาะบ่ มากินเงาะบ่
ไก่ ไก่ยังไม่หมด
ฮะ
ไก่
เอาทิ้งใส่ไปทิ้งพ้นจะขับไป
ของมัน
ฮะ กินเงาะไป
กินของขาวครับ
อาหารคาวแล้วก็อาหารหวานครับ
เอ้ย นี่ครับ
เกือบได้กิน แม่ นี่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอเดินทางก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย